ผมรู้สึกว่าผิดที่ผิดทางมากอ่ะเรามีเพลงอีกรุ่นหนึ่ง อีกรุ่นหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งนะครับอ่ะสำหรับคนที่โตขึ้นมาอีกสักนิดนึงอ่ะเพลงมา อ่ะคนเกิดประมาณปีหนึ่งเก้าเจ็ดกว่า
ใจเล็กๆมันเจ็บลึกๆอยู่ลับๆกับสิ่งลวงๆรอยน้ำค้างเพียงหยดเล็กๆหล่อเลี้ยงไว้ ให้อยู่ต่อไป มันมันแต่ฉันลอง ทนทุกทุกอย่างชีวิตอันบอบบางจางหายรู้ดีว่าจริงใจ ไม่มีราคาเป็นแค่คนผ่านมา เท่านั้น อ้าว ก็ยิ้มตอนที่เจอเจอเขาแล้วชื่นใจ พอจากไป ในใจ ร้องได้ด้วยกันสามสี่ เขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างเตียงของที่เขายืมมาแลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาคืนให้เจ้าของ ใจเล็กๆมันเจ็บลึกๆอยู่ลับๆกับสิ่งลวงๆรอยน้ำค้างเพียงหยดเล็กๆหล่อเลี้ยงไว้ ให้อยู่ต่อไป มันคนแต่ฉันลอง ลบเลือนทุกอย่างชีวิตอันบอบบางจางหาย รู้ดีว่าจิตใจ ไม่มีราคาเป็นแค่คนผ่านมา เท่านั้น ก็ยิ้มตอนที่เจอเจอเขาแล้วชื่นใจ มา มาช่วยด้วยมา ในใจโหยหาช่วยกันร้องว่าเขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างเตียงของที่เขายืมมาแลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาคืนให้เจ้าของ
ขอบคุณลูก
ตอนที่เจอเจอเขาแล้วชื่นใจ พอจากไป
เอาไว้รุ่นน้องกันสองสาม ใครร้องได้เลย
เขาเป็นของคนอื่น
ดีมาก
ของที่ขอยืมมาแลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลา คืนให้เจ้าของเขาเป็นของคนอื่นท่องเอาไว้ในใจ เขาเป็นของคนอื่นเขียนเอาไว้ข้างเตียงของที่ขอยืมมาแลกมาด้วยน้ำตาเมื่อมันถึงเวลาคืนให้เจ้าของ
เย้ อันนี้เป็นสัญลักษณ์
โรงเรียนปรินส์รอยัลวิทยาลัย
ผมขอถามคำเดียวครับพี่เข้าเรียนปีอะไรครับ
ตอนสแตม เป็นนักเรียนอนุบาล ผมเข้าปรินส์รอยม.ปลาย ปี สองพันห้าร้อยสิบ
โอ้โห ผมยังไม่เกิดเลยครับพี่ ดีใจมากครับได้มาเล่นที่นี่ครับ วันนี้ ผมไม่รู้จะเอาใจทุกคนยังไงดีนะ มันมันหลากหลายเหลือเกินนะ อันนี้ให้ผม อันนี้ผมเหมือน รู้สึกเหมือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับผม เอางี้แล้วกันนะ ถ้าผมมีลูกนะ แล้วลูกผมไม่โง่เกินไปนะ แล้วผมก็พอมีสตังค์หน่อยนะ ผมจะเอามาเรียนโรงเรียนปริ้นอ่า โรงเรียนปริ้นนี่มันมีดียังไงบ้างครับพี่ครับความประทับใจ
แต้มครับ ปรินส์รอยนะครับ เป็นโรงเรียนฝรั่ง โรงเรียนฝรั่งตอนนี้สมาคมปรินส์รอยอายุครบเก้าสิบปี หลังจากที่โรงเรียนตั้งมา ยี่สิบ ปี ตั้งมา ยี่สิบ ปีแม่ครูแม่ครูก็คือ อาจารย์ใหญ่ มีความคิดว่านักเรียนปริ้นที่ออกไป ทำหน้าที่สร้างอนาคตสร้างอาชีพแล้วน่าจะกลับมาสู่โรงเรียน ยี่สิบ ปีหลังจากตั้งโรงเรียนก็คือ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า แม่ครูโคลิเนียก็คือตั้งสมาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ครับสแตม นับถึงวันนี้ เก้าสิบ ปีแล้วครับ
ขอขอเพลงที่ดูยิ่งใหญ่เวลาพี่เขาพูดถึงคำว่า เก้าสิบ ปี ขออีกทีนะครับพี่ ตอนนี้สมาคมของเราไปกี่ปีแล้วครับพี่
เก้าสิบปี ถึงมาเฉลิมฉลองกันวันนี้ครับ
ผมเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเล่นในโรงเรียนที่ เก่าแก่แล้วก็ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับพี่ ขอบคุณมากเลยครับ ผมหมดหน้าที่แล้วใช่ไหมเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากอ่ะเรามีวัยรุ่นอยู่ตรงนี้ผมขอเล่นเพลงให้น้องๆสักเพลงนะ โอเค